เบอร์สี่ค่ะ เบอร์ห้าค่ะ เบอร์หกค่ะ เบอร์เจ็ดค่ะ
เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ทางผู้สูงอายุเนี่ยประเมินว่าทางเราเนี่ยให้บริการ ที่เราซื้อบริการนะคะ วันนี้เราได้ความอนุเคราะห์นะคะ ร่วมดำเนินการจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะคะ พี่ๆเป็นจุดวัดแว่นนะคะ ถ้าสายตาเราต้องตัดแว่น ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีปัญหาสายตาที่ต้องใส่แว่นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องแจ้งก่อนว่ามีมองใกล้กับมองไกลใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้แว่นมองใกล้ อ่า เราอยู่ในเทศบาลเมืองไร่ขิง เราอยู่ในตำบลไร่ขิง เรามีกองทุนหลักประกันสุขภาพของเทศบาลเมืองไร่ขิง เราได้รับบริการอะไรบ้างจากเทศบาลเกี่ยวกับกองทุน ได้รับไหมคะ ได้รับ ได้รับขวบบ้างไหมคะ อ่า อ่า ใครมีลูกที่อยู่โรงเรียนของเทศบาลเมืองไร่ขิงนะคะ
เลขเจ็ดเลขแปดเลข
ค่ะ อ่า แสดงว่าเราได้รับบริการจากทางเทศบาลจากกองทุนถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ถามว่าอยากถามว่าแล้วใครเป็นเจ้าของสอบเลนได้นะคะ ถ้าเลนเราเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่เขาก็จะเปลี่ยนเลนให้เราว่าไอ้ไอ้แว่นตาของเราเนี่ยเลนยังใช้ได้อยู่ไหม สามารถส่งให้ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ เพราะเจ้าหน้าที่เขาจะมีเครื่องตรวจเลนมาให้นะคะ ไหนวันนี้ใครยังไม่ได้ทานอาหารมาบ้างไหมคะ ทานมาหรือยัง อุ้ยหลายคนเลย จุดบริการที่สามนะคะ จุดนู้นนะคะจะเป็นจุดอ่าเลือกกรอบแว่นนะคะ สมาชิกสภาเทศบาลก็ดีนะคะ หรืออ่า อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ